สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรทั้งหลายวันนี้ก็จะมีข่าวดีจะมาบอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเพราะว่ากระทรวงเกษตรก็ได้ปรับเกณฑ์เยียวยาช่วยน้ำท่วมภัยพิบัติให้ใหม่เพื่อให้เกษตรกรทั้งไร่นาสวนนั่นเองครับข้าวก็จะได้ไร่ละ 1,340 บาทพืชไร่และพืชผักได้ไร่ละ 1,980 บาทนั่นเองและอื่นๆเดี๋ยวมาฟังกันนะครับก่อนอื่นจะไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรได้เผยออกมาว่าจากหลายพื้นที่ของประเทศไทยได้ประสบปัญหาฝนตกหนักฝนตกสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนสไลด์อาจจะสร้างความเสียหายกับพืชผลทางการเกษตรกรได้ ได้กำชับให้กรมส่งเสริมการเกษตรและเตรียมความพร้อมในการช่วยเหลือเกษตรกรที่อาจประสบภัยพิบัติตั้งแต่ก่อนเกิดภัยจนถึงมาตรการช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องนั่นเองตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยเงินทดรองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินพ.ศ. 2562 นั้นและเมื่อวันที่ 1 กันยายน 2564 ที่ผ่านมามีการปรับหลักเกณฑ์วิธีปฏิบัติปลีกย่อยเกี่ยวกับการให้ความช่วยเหลือด้านการเกษตรผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินพ.ศ. 2564 ซึ่งสำหรับหลักเกณฑ์การให้ความช่วยเหลือนั้นเกษตรกรต้องขึ้นทะเบียนเกษตรกรหรือไปปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรกับกรมส่งเสริมการเกษตรก่อนเกิดเหตุเกิดภัยนั่นเองและมีพื้นที่ที่เสียหายสิ้นเชิงอยู่ในพื้นที่ประกาศเขตให้ความช่วยเหลือด้วยนั่นเองสำหรับเงินช่วยเหลือเกษตรกรนั้นจะได้รับคือครัวเรือนละไม่เกิน30ไร่แบ่งเป็นคือข้าวจะได้ไร่ละ 1,340 บาทพืชไร่พืชผักไร่ละ 1,980 บาทไม้ผลไม้ยืนต้นและก็ไม้อื่นๆไร่ละ 4,048 บาทนั่นเองครับนี่ก็คือหลักเกณฑ์ใหม่ที่ปรับให้เพื่อที่จะช่วยภัยพิบัติในครั้งนี้นั่นเองสำหรับกระทรวงเกษตรนั่นเองครับผม ยังไงก็ช่วยกดติดตามและก็กด ไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับคืบหน้าจะมีอะไรเราก็จะมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรได้รับรู้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับเพื่อจะไม่ได้พลาดข่าวคราวในครั้งต่อๆไป